สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ วันนี้ชวนเพื่อนๆทำยำหมูยอค่ะยำหมูยอเส้นแก้ว วัตถุดิบหาได้ง่ายๆ หมูยอนี่เราซื้อมาจากโคราชค่ะ พอดีไปเที่ยวเลยแวะซื้อกลับมา ให้ลอกใบตองออกแบบนี้เลย แล้วเราจะหั่นเป็นชิ้นๆกัน สำหรับหมูเนื้อแดงเราหั่นเป็นชิ้นๆไว้แล้วนะคะ เราจะนำมาเป็นส่วนผสมด้วยค่ะ ใส่ได้ตามชอบเลยนะ หมูยอเราจะหั่นชิ้นขนาดพอดีนะ ไม่ให้บางเกินไป พอเราหั่นเสร็จแล้วให้เราตั้งน้ำให้เดือดเลยค่ะ จากนั้นเราจะลวกเส้นแก้วก่อนนะคะ เส้นแก้วหาซื้อได้ในแมคโครค่ะ เราจะลวกเส้นแก้วเราใช้เวลาไม่นานนะคะ ใส่ได้ตามชอบเลยค่ะ ตักขึ้นแช่ในน้ำอุณหภูมิห้องเลยนะคะ แช่ประมาณ2นาทีค่ะ ลวกหมูยอต่อเลยนะคะ เราจะลวกแค่ร้อนๆพอค่ะ ไม่ลวกนานนะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เราก็ตักขึ้นได้เลย ลวกหมูต่อเลยค่ะ สำหรับหมูเนื้อแดงนี้เราจะไม่ลวกนานเหมือนกันค่ะ ถ้าลวกนานแล้วเนื้อหมูจะแข็งไม่นุ่มนะคะ เราจะลวกแค่สุกค่ะ เราก็ตักขึ้นเลยค่ะ ใส่ทั้ง3อย่างรวมกันไว้เลยนะ จากนั้นเราจะไปหั่นผักต่อค่ะ ผักขึ้นช่ายหรือผักชีใหญ่ เราหั่นเป็นท่อนๆนะคะ ใส่ไปเลย หอมใหญ่ค่ะ เราจะตัดตรงจุกออกนะคะ แล้วเราก็หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้ค่ะ ขูดแครอทใส่เพิ่มสีสันหน่อยค่ะ ต่อไปเราจะทำน้ำยำกันนะ เราจะใช้พริกประมาณ10เม็ดค่ะ ใครชอบเผ็ดกว่านี้ก็ใส่ได้อีกนะ มะนาว2ลูก น้ำปลาประมาณช้อนครึ่งค่ะ ผงปรุงรส น้ำตาลทรายประมาณ1ช้อนค่ะ เราจะผสมให้น้ำตาลทรายละลายนะคะ ใครชอบรสไหนก็ปรับรสเอาได้เลยนะคะ ปรุงน้ำยำได้ที่แล้วตักใส่ส่วนผสมแรกเลยค่ะ เราจะคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆค่ะ เพื่อนๆทำกินได้แบบสบายเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน